คือหมอดูไม้เท้าตาทิพย์นี่แม่นมากค่ะ เหมือนตาทิพย์จริงๆค่ะ นี่ขอ confirm จากประสบการณ์เมื่อวานเลยนะคะ สิ่งที่ถามไปก็คือเกิดขึ้นในวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดูดวงกับหมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะคะ ก่อนที่จะได้ดูดวงกับหมอดูไม้เท้าตาทิพย์คือไปเจอเพจใน Facebook นะคะ แล้วเราก็เลยเข้าไปอ่านรีวิวนะคะ แล้วก็เห็นคนรีวิวเยอะมาก แล้วทีนี้ปกติเราก็เป็นคนชอบดูดวงอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยสนใจ ทีนี้ก็เลยทักเพจไปนะคะ ก็เลยได้คุยกับแอดมินนะคะ แอดมินก็เลยนัดคิวให้ ก็คือเมื่อวานนี้ก็คือเราได้คุยเป็นคิวของเมื่อวานนะคะ แต่หมอดูไม้เท้าตาทิพย์นะคะ คือไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดค่ะ ดูดวงจิตสัมผัส แล้วทีนี้พอถึงเวลาใช่ไหมคะ เราก็เลยโทรไปตรงตามเวลาที่นัดไว้นะคะ แล้วพอได้คุยกับหมอดูไม้เท้าตาทิพย์ใช่ไหมคะ แบบแม่นมาก และบางคำถามที่เรายังไม่ได้ถามนะคะ หมอดูไม้เท้าตาทิพย์ก็พูดมาก่อนนะคะ เหมือนที่ใจเราคิดว่าเราจะถามคำถามนี้ แล้วก็ที่ถามไปทั้งหมดที่ตอบมาทั้งหมดคือแม่นและก็ตรงกับใจเราที่เราต้องการอยากจะรู้นะคะ แล้วทีนี้หมอดูไม้เท้าตาทิพย์ก็เลยแนะนำให้เราไปทำตามนะคะ เราก็จะไปทำตามนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับตัวเราแล้วก็เป็นอะไรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คือหมอดูไม้เท้าตาทิพย์นี่แม่นมากค่ะ เหมือนตาทิพย์จริงๆค่ะ นี่ขอ confirm จากประสบการณ์เมื่อวานเลยนะคะ สิ่งที่ถามไปก็คือเกิดขึ้นในวันนี้บางอย่างนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างที่จะต้องไปทำก่อนนะคะ เพราะว่าตามที่หมอดูไม้เท้าตาทิพย์แนะนำขอบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะว่าหมอดูไม้เท้าตาทิพย์ดูแม่นมากเหมือนตาเห็นค่ะ แนะนำเพื่อนๆดูกับหมอดูไม้เท้าตาทิพย์ได้เลยนะคะ ลองเปิดใจดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าแม่นจริงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ